การที่ยิง ad โฆษณาแล้วไม่อนุมัติ วันนี้นะคะปุ้ยอยากจะมาเล่าถึงสาเหตุของการที่ยิง ad แล้วไม่อนุมัติ เพราะว่าตั้งแต่ปุ้ยเดือนนี้นะคะ น้องๆทัก inbox มาเยอะมาก แล้วก็น้องๆที่ อยู่ในคอร์สยิง ad ในมือถือก็ ทักเข้ามาเพราะว่าปุ้ยเริ่มให้ทุกคนเนี่ยเริ่มลงมือยิง ad กันแล้วนะคะ แล้วหลายคนก็ยิง ad ไม่อนุมัติ เขาก็มีการสอบถามเข้ามาว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรยังไงบ้าง วันนี้ปุ้ยก็เลยเอาประสบการณ์ของตัวเอง รวมทั้งประสบการณ์ของน้องๆที่อยู่ในคอร์สยิง ad มือถือมาเล่ามาบอกเล่าให้ทุกๆคนฟังด้วยว่าเผื่อว่าพวกเรานะคะจะเจอปัญหาเดียวกันก็คือยิง ad แล้วทำไมมันไม่อนุมัติ มันเกิดจากสาเหตุอะไรทำไมมันไม่อนุมัติ วันนี้จะมาบอกถึง3สาเหตุนะคะว่ามันมีสาเหตุอะไรบ้าง เผื่อว่าเพื่อนๆเจอแล้วจะได้เอาไปแก้ได้นะคะ ข้อแรกเลยค่ะ ข้อแรกเลยคือ รูปหรือข้อความนะคะ ข้อความของเราเนี่ยมีอยู่ในรูปเยอะมากจนเกินไป เยอะขนาดไหน ถ้าเราแบ่งพื้นที่ของรูปภาพเป็น10ส่วนนะคะ10ส่วน ส่วนละ 10% ส่วนละ 10% เวลาที่เราจะลงรูปยิงแอดโฆษณาเนาะ แบ่งรูปภาพเราเป็น10ส่วนเท่าๆกัน1ช่อง แทนด้วย 10% นะคะ2ช่องก็แทนด้วย 20% นะคะ ซึ่งถ้าเรามีข้อความในรูปภาพเนี่ยเกิน2ส่วน2ใน10ส่วน หรือเกิน 20% เนี่ยมีโอกาสที่ Facebook จะไม่อนุมัติโฆษณานะคะ หลายคนรู้ข้อนี้หรือยังนะคะ เพราะว่าข้อความที่อยู่ในรูปภาพมากจนเกินไปมันจะเกิดสร้างความรำคาญให้คนที่เล่น Facebook หรือว่า ทำให้เลื่อนผ่าน รูปเหล่านั้นไปได้โดยง่ายนะคะ ถ้าข้อความมันเยอะหรือเต็มรูปภาพเลยเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่อนุมัติ ถึงอนุมัติก็ราคาสูงมากนะคะ เข้าถึงคนน้อยมาก ดังนั้นกรุณาใส่ข้อความในรูปภาพห้ามเกิน 20% ซึ่งหลายคนบอกว่าวัดขนาดไม่เป็นค่ะ จะทราบได้ไงคะว่าข้อความหนูเกินไม่เกินนะคะ เราสามารถค้นใน Google ได้และพิมพ์คำว่าตรวจสอบรูปภาพกด Facebook 20% เดี๋ยวมันจะมีลิงก์ให้เราตรวจสอบนะคะ หรือว่าในโพสต์ที่ผ่านมาเนี่ยปุ้ยก็ได้ลงคอนเทนต์เกี่ยวกับการตรวจสอบรูปภาพไปแล้วนะคะ วิเคราะห์ได้ด้วยตาเปล่าก็ได้ว่าข้อความเราเกิน 20% ไหมนะคะ ส่วนข้อ2นะคะ เหตุผลที่ยิงแอดไม่ค่อยผ่านนะคะ เนื่องจากว่าช่วงหลังๆเนี่ยมีเพจเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็คู่แข่งของเราเนี่ยเขาก็มีความสามารถมีทักษะที่มากขึ้นนะคะ เงินในการประมูลของเขาเนี่ยก็เยอะตามไปด้วยนะคะ ทีนี้ คนที่ยิงแอดน้อยเนี่ย 31-32 บาทเนี่ย ถ้ายิงในมือถือนะคะ มีโอกาสที่จะอนุมัติช้ามากนะคะ เหมือนระบบ AI จะพิจารณาการยิงแอดผ่านมือถือเนี่ย เป็นอันดับหลังๆหรืออาจจะช้าบางที24ชั่วโมงด้วยซ้ำนะคะแต่ น้องๆในกลุ่มนะคะเขาบอกว่าพอเขามายิงใน คอมเนี่ยปรากฏว่าอุ๊ยอนุมัติเร็วมากๆเลยนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้การปล่อยโฆษณาเนี่ยพิจารณาการยิงในคอมเร็วกว่าในมือถือดังนั้นปุ้ยก็มีวิธีการแก้ไขให้กับน้องๆที่ไม่มีโน้ตบุ๊กนะคะก็จะต้องทำการปรับเปลี่ยนหน้าจอของเราอยู่ในรูปของคอมพิวเตอร์ก่อนโดยการเข้าไปใน Google แล้วก็ คลิกที่3จุดแล้วก็เลือกที่ เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะคะเวอร์ชันเว็บไซต์เดสก์ท็อปอะเนาะมันก็จะแปลง รูปหน้าจอในรูปแบบของมือถือกลายเป็นรูปคอมนะคะเราก็สามารถที่จะ กำหนดการยิง ad เหมือนกับคอมทุกประการได้เลยทันทีนะคะซึ่งตรงนี้นะคะมีสอนในคอร์สยิง ad ในมือถือนะคะทำให้เราเนี่ยได้รับการอนุมัติเร็วเป็นพิเศษนะคะประมาณนี้แล้วก็สาเหตุที่3ค่ะก็คือใส่เงินน้อยจนเกินไปนะคะใส่เงินน้อยความสนใจเยอะใส่เงินน้อยความสนใจเยอะเหมือนเราอะค่ะจะไปเชียงใหม่แต่เราเติมน้ำมันแค่10บาทถามว่าระบบ Facebook จะทำการค้นหาลูกค้าให้เราได้ไหมคะ หลายคนลงแค่วันละ31 32บาทแต่ระบุความสนใจอ่ะโอ้ยยาวเป็นหางว่าวนะคะลง 10-20 คำอย่างเงี้ยค่ะ คนช้อปปิ้งขายออนไลน์ marketing ดารา แบบใส่ไม่อั้นอะใส่ไม่อั้นอะแต่ว่าลงเงินจิ๊ดหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะลงเงินจิ๊ดหนึ่งนะคะสาเหตุนี้ก็ทำให้ Facebook เนี่ยไม่สามารถค้นหาคนที่มีความสนใจ108ประการอย่างที่คุณเนี่ยลงไปได้แต่ให้เงิน Facebook แค่จึ๋งหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะบอกว่า Facebook ไม่ได้สักแต่อนุมัตินะคะถ้าเงินไม่ถึงนะคะเท่ากับความสนใจของเรานะคะ Facebook อนุมัติจริงค่ะแต่ไม่กินเงินค่ะ ไม่กินเงินนะคะเคยเห็นไหมคะ Facebook ไม่กินเงินไม่รันโฆษณาให้ด้วยเพราะ Facebook ไม่สามารถหากลุ่มเป้าหมาย108ประการอย่างที่คุณต้องการได้วันนี้ค่ะเรา เจอปัญหาอย่างที่ปุ้ยเนี่ยบอกไป ไหมถ้าเจอแล้วลองแก้ตาม3วิธีนี้แต่ก่อนจะจากกันไปปุ้ยนึกได้อีกหนึ่งวิธีก็เลยอยากจะแถมให้กับพวกเรานะคะ นั่นก็คือ ลืมไปแล้ว <laughs> ลืมไปแล้วนะคะว่าเวลาที่เราอยากให้อนุมัติเร็วๆนะคะอนุมัติเร็วๆเราจะต้องเป็น ID ที่ทำการยิงบ่อยๆยิงทุกวันนะคะหรือ เป็น ID ที่ เป็นลูกค้าชั้นดีอะว่าอย่างนั้นนะคะถ้า ID นั้นมีความน่าเชื่อถือ Facebook ก็จะอนุมัติให้เราเร็วนะคะแต่ถ้าเราเป็นมือใหม่เนี่ยต้องทำใจนะถ้าเป็นมือใหม่เพิ่งหัดยิงเนี่ย Facebook ก็จะต้องตรวจสอบช้าหน่อยอันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะแต่ว่าพอเราทำการยิงบ่อยๆยิงทุกวันเนี่ย Facebook ก็จะรู้จักเราแล้วก็จะรู้ว่าเนี่ยเป็นลูกค้าเราแล้วนะเดี๋ยวฉันอนุมัติให้ยังไงแล้วนะคะก็อย่าทำผิดกฎแล้วก็มีอีกข้อหนึ่งปุ้ยนึกได้แล้วนะคะนั่นก็คือเวลาเรายิงไปอะค่ะ Facebook เนี่ยจะมีการตั้งขีดจำกัดวงเงินในการยิงให้เราขีดจำกัดอันนี้เป็นการตั้งระบบใน Facebook ไม่ใช่ตั้งใน บัญชีธนาคารนะคะ ฟังให้ดีการตั้งขีดจำกัดวงเงินอันนี้เป็นวงเงินของ Facebook ไม่ใช่วงเงินของเงินในบัญชีหลายคนเจอปัญหาแบบนี้คือพี่ปุ้ยหนูน่ะเติมเงินในบัญชีหนูมีเงินก็อยู่เนี่ยมีเงินอยู่ทำไม Facebook มันไม่หัก มันไม่ยอมหักมันบอกว่าบัตรมีปัญหานะคะ แต่พอดูเข้าไปจริงๆแล้วอะค่ะ Facebook จะเตือนเป็นข้อความสีแดงแล้วบอกเราว่าขีดจำกัดเต็ม บอกเรานะคะแต่บางคนอ่านไม่เป็นนะคะสังเกตข้อความดีๆถ้ามันบอกเมื่อไหร่ว่าขีดจำกัดวงเงินเต็มให้เรานะคะเข้าไปที่การชำระเงินแล้วเข้าไปที่การตั้งขีดจำกัดวงเงินให้ขยายมากกว่า ค่าโฆษณาที่ Facebook เนี่ยจะ หักนะคะสมมุติว่าเราตั้งไว้ 10,000 ก็จริงแต่เราก็ยิงไปวันละ30วันละ30วันละ30สะสมไปเรื่อยๆจนถึงหมื่นพอถึงหมื่นปุ๊บเนี่ย Facebook จะเตือนทันทีว่าวงเงินเต็มแล้วนะเธอต้องรีเซ็ตได้แล้วนะคะหรือว่าถ้าใครเนี่ยไม่อยากให้แบบเกิดโจรกรรมหรือว่า โดนหักวงเงินเราไปเยอะเราอาจจะตั้งขีดจำกัดไว้แค่ 2,000 ก็ได้หรือ90 บาทก็ได้หรือ100 บาทก็ได้ Facebook ก็จะเตือนแล้วว่า เต็มขีดจำกัดแล้วนะคะเต็มวงเงินแล้วนะคะให้ไปทำการรีเซ็ตซึ่ง มันมีในแอปมือถือนะคะเข้าไปที่การชำระเงินเราจะเห็นการตั้งขีดจำกัดวงเงิน อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ไม่อนุมัติเหมือนกันนะคะไงลองเอาไปแก้ดูนะคะวันนี้แถมให้ถึง5ข้อเลยไงก็ลองดูแล้วกันค่ะถ้าได้ผลยังไงก็อย่าลืมแวะมาเล่าให้คุณปุ้ยฟังด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ